ก็ ในวาระที่หนึ่งเรื่องที่แจ้งประชุมทราบนะครับท่านว่าเรื่องที่เรา ได้ดำเนินการมามันมีอะไรติดปัญหาอุปสรรคอะไรเราก็มาพูดคุยกัน นะฮะ อันนี้ไม่ใช่นะ เพราะนี่เปลี่ยนเป็นจากการที่ เป็นประลุงชี้แจง นะครับ นี่ไม่ใช่ว่าจับจองมาอะไรไปนะครับก็เลยยัง เอกสารเพิ่มประชาชนจึงเข้ามาจับจองที่ดินดังกล่าว ทราบ สิ่งที่ผมขอแก้ไขนะแล้ว ส่วนอื่นมาเลยนะฮะ หรือว่ารับรองแล้วหรือว่ายังไงหรือยังไม่ได้อ่าน งั้นอ่านดูไปพร้อมกันนะ ตอนแรกก็เปิดเรื่อง เปิด ไปหน้า3แพที่อยู่บริเวณหน้าเมืองแบ่งพื้นที่เป็น4ส่วน แพราม4จุดจอดแพ
ตือนะครับ จุดจอดแพชั้นเดียวบริเวณบึงบัว ได้จอด
ประชารัฐแล้วก็เรื่อง มติยินยอมเดี๋ยว การเช่าพื้นที่ ผู้เช่าคือประชา
ติดขัดมาก็คือเรื่องของการดูดทรายยังไม่เรียบร้อยนะครับ บริเวณที่
ชนตุลาตอน ซ่อมท่า
เดือนตุลาคม 2564 ซึ่งขณะในการประชุม ในวัน
เมื่อวันที่ 15 ตุลาคือรายงานประชุมครั้งนี้ข้อสรุปในการประชุมครั้งที่ตามวาระการประชุมที่เราได้ตรวจเนี่ยเดี๋ยวก็จะพูดต่อไป เอาเป็นว่า ให้
ทางปลัดอาวุโสนะครับเข้าไปประสานในพื้นที่เจ้าของจะจ่ายมิเตอร์ได้เลยนะครับอันนี้ก็เราแก้ปัญหาแล้วครับก็จะขอนำเรียน จะออกค่าใช้จ่ายในเรื่องของมิเตอร์ชั่วคราวให้แล้วแพเสรีว่าถ้าขยับไปแล้ว แล้วทางราชการไม่จริงจังในการดำเนินการ
27อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ ที่ก็ก่อนเทศกาลที่นัก